สวัสดีครับนักลงทุนครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนในเรื่องของการ run trend นะครับทำกำไรได้ดีนะครับโดยที่เราไม่ต้องเฝ้าหน้าจอนะจะเป็นเนื้อหาในส่วนของตัว strategy session บ้างนะครับหลังจากที่เราเนี่ยได้สอนอในเรื่องของการดู alert signal กันมาตลอดในช่วงที่ผ่านมานะสังเกตดูว่าเนื้อหา ประมาณสัก สิบ ครั้งสุดท้ายล่าสุดเนี่ยไปเน้นในเรื่องของตัว alert signal นะแต่ก็ยังสอนไม่จบเลยยังมี alert อีกหลายตัวที่ยังไม่ได้บอกวิธีการใช้งานนะแต่ว่าก็ทยอยทำออกมาแล้วกันนะจนกระทั่งผมเนี่ยก็ห่างหายในเรื่องของการสอนในภาคของทฤษฎีต่างๆนะครับมายาวนานพอสมควรนะครับวันนี้ก็เลยเออคิดว่าเฮ้ยแล้วน่าจะมาสอนในกลับมาสอนในเรื่องของฝั่งการให้ความรู้บ้างนะครับนะก็วันนี้เราจะเริ่มต้นด้วยการให้ตัว strategy session นะครับเป็น session แรกเลยในวันนี้นะครับก็หลักๆเนี่ยในเรื่องของการวางกลยุทธ์นะครับนะมันก็ จะเป็นเรื่องของการเอาเครื่องไม้เครื่องมือนะครับมาทำผลตอบแทนนะครับนะให้มัน ได้ผลตอบแทนที่กำไรที่ดีขึ้นนะครับนะก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่าต่อให้เรามีเครื่องไม้เครื่องมือที่เหมือนกันนะครับนะก็ใช่ว่าเราจะสามารถทำกำไรได้ในระดับเดียวกันนะครับอันนี้เป็นเรื่องมันมันเป็นเรื่องของการวางแผนด้วยนะต้องเข้าใจนะบางครั้งบางคราวเนี่ยเราซื้อตัวเดียวกันนะครับเราถูกเหมือนกันผิดก็ผิดเหมือนกันนะแต่ไม่ใช่ว่าเราจะรวยได้เหมือนเหมือนกันนะบางคนถึงขั้นขาดทุนแล้วหมดตัวไปเลยก็ได้ทีเดียวเชียว อันนี้ก็เป็นเรื่องของ part money management อันนี้ต้องเข้าใจนะ เออ ซื้อเหมือนกันถูกเหมือนกันผิดเหมือนกันแต่วางเงินไม่เหมือนกัน วางเงินคนละแบบกันเนี่ย มันจะมีคนที่รวยกับคนที่ที่ที่ขาดทุนได้เหมือนกันนะครับนะอ่ะคราวนี้ครับผมจะมาสอนในเรื่องของการวางแผนแล้วการที่ทำให้เราทำกำไรได้ค่อนข้างดี แล้วก็ ใช้แรงไม่มากเกินไปนักนะครับในการที่จะทำในกลยุทธ์นี้นะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะเอาตัว output นะครับ ที่ผมเองก็ทำประจำอยู่แล้วแหละนะครับมามาแชร์ในตรงนี้แล้วกันนะครับนะก็ก่อนอื่นเลยนะครับก่อนที่เราจะไปดูใน part ของตัว ของตัวนี้ครับเราไปดูสักนิดหนึ่งครับว่าหน้าตาของคนที่เขา run trend กันออกมานะครับนะแล้วก็สามารถที่จะ run trend กันได้ยาวๆนะครับนะโดยที่ โดยที่เขาไม่เหนื่อยเนี่ยเขามีเขามีวิธีการอย่างไรนะครับนะอันดับแรกเลยก็นี่จะเป็นหุ้นในพอร์ตของผมเองนะครับนะก็ขออนุญาตซ่อนทั้งหมดเลยแล้วกันเพราะไม่อยากให้รู้ว่ามีตัวอะไรอยู่ข้างในบ้างนะครับนะแต่คุณก็จะเห็นว่าหุ้นในพอร์ตผมเนี่ยก็จะมีอยู่หลายสิบตัวเหมือนกันหลายคนบอกโหหุ้นเยอะขนาดนี้เฝ้ายังไงวะเนี่ยนะเออแล้วมัน run มาได้ยังไงวะตั้ง หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ครับนะทำได้ยังไงกัน ก็ต้องบอกกันว่ามันจริงมันมีเทคนิคมันมี tactic นะครับในการที่จะทำตรงนี้นะมันไม่ได้ยากเย็นเกินไปนักนะเดี๋ยวผมจะสอนกลยุทธ์นี้ให้ดูว่าทำอย่างไรนะครับนะก็ก่อนอื่นเลยง่ายๆเลยนะครับ basic สุดเลยนะครับก็มาดูตรงนี้นิดหนึ่งครับเรามาวางแผนกันก่อน เริ่มต้นจากการเรียนกันสักนิดหนึ่งก่อนครับก่อนอื่นเลยเวลาที่คุณเนี่ยจะอ๋อนิดหนึ่งผมขออนุญาตข้ามไป ตรง part เมื่อกี้อีกสักพักหนึ่งนะครับว่าผมใช้เทคนิคไหนในการทำนะอันดับแรกเนี่ยผมเนี่ยจะใช้ เทคนิคนะครับในการที่จะทำตรงนี้ออกมาได้เนี่ยผมใช้ตรงนี้ครับที่ชื่อว่า condition นะคุณก็ไปที่ more ตรงนี้นะครับแล้วเลือก condition นะครับก็จะมีวิธีการหลากหลายนะครับในการวางแผนนะครับนะว่าคุณเนี่ยจะ วางแผนด้วยกระบวนการอย่างไร ก็จะมีตัว stop order นะครับนะมีตัว trailing stop แล้วก็มีตัว blanket order นะครับ ตัวนี้นะสามกลยุทธ์นี้ที่ผมจะมาสอนในวันนี้วิธีการใช้งานนะครับนะแล้วก็แต่ละอันเนี่ยมีข้อดีข้อเสียต่างกันอย่างไร แล้วก็คุณไม่จำเป็นจะต้องใช้ทั้ง สาม อันนะครับ คุณใช้แค่บางอันก็พอที่มันถนัดแล้วก็มันตรงกับเรานะครับ ไม่จำเป็นจะต้องใช้ทั้งหมด แต่เรียนทั้งหมดเอาไว้นะครับ เรียนให้รู้ว่าแต่ละอันคืออะไร แล้วก็เลือกใช้ในบางอัน ต้องบอกเองว่าผมเองก็ไม่ได้ใช้ทั้งหมดในนี้ มีบางอันที่ผมเองก็ไม่ถูกจริตกับตัวผมนะครับ ผมก็ไม่ได้เลือกใช้นะครับ งั้นแต่สอนทั้งหมดให้ได้นะครับ แต่ว่าตอนเลือกคุณต้องไปเลือกด้วยตัวคุณเองนะครับ อันนี้คือสิ่งที่เราจะมาสอนในเนื้อหาของวันนี้นะ วิธีการใช้ตัว condition order ต่างๆ ตรงนี้ครับ เพื่อที่จะ ทำให้มันเฝ้าหน้าจอของเรา เฝ้าระบบของเราโดยที่เราไม่ต้องไปนั่งดูอีกต่อไปแล้วนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ก็ปล่อยให้มัน run ไป แล้วก็มีเรื่องของการบริหารความเสี่ยงระหว่างทางเรื่องของ money management ระหว่างทางนะครับนะอ่ะโอเค พอจะเห็นภาพแล้วงั้นเรามาเริ่มเรียนกันดีกว่าครับทุกท่านครับ ก็อันดับแรกเลยนะครับนะก่อนที่เราจะไปใช้กลยุทธ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น stop order trailing stop นะครับนะ blanket order อะไรพวกนั้นนะครับ ก่อนจะไปถึงตรงนั้นได้เนี่ย เรามาเรียนรู้หลักการของการ run trend ก่อนนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับก่อนอื่นเลยนะครับบางคนบอกพอเห็น run trend หลายคนก็ยี้เลยมัน run trend กันได้ด้วยเหรอมันต้องบอกมันขึ้นอยู่กับสภาพตลาดนะครับนะแล้วก็ มันไม่จำเป็นต้อง run ไปได้ไกลๆบางทีแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หลายคนก็อาจจะรู้สึกพอใจกับตรงนั้นแล้วนะครับนะอ่ะโอเคผมจะสอนเทคนิคการ run trend ให้ครับอันดับแรกเลยนะครับนะผมเชื่อว่าจุดซื้อจุดขายเนี่ยเราน่าจะมีกันแล้วนะครับนะซึ่งหลายคนก็อาจจะชื่นชอบนะครับการใช้ตัว T-Indicator นะครับนะ นะครับหลายคนอาจจะมีเกณฑ์ซื้อเกณฑ์ขายเฉพาะตัวของตัวเองอีกอะไรหลายๆอย่างอาจจะเป็นพวกเส้นค่าเฉลี่ยต่างๆนะครับนะที่เรานิยมใช้กันนะครับนะซึ่งแต่ละคนก็จะมีไม้ตายของตัวเองอยู่แล้วในการที่จะใช้นะครับนะผมเองก็แนะนำตัวนี้นะครับนะเพราะว่า T-Indicator เนี่ยค่อนข้างที่จะใช้งานได้หลากหลายรูปแบบนะครับผมเองก็จะมาใช้กับคู่สมมาตรต่างๆนะครับนะ คู่สมมาตรที่ในหุ้นสี่ร้อยตัวจำได้ไหมครับเออ หลายคนบอกนี่ลายมือหรือนี่นะครับ <laughs> เอาใหม่ ขออนุญาตเอาใหม่นะอ่ะคู่ ครับ สมมาตรนะครับ นะครับแล้วก็ไอ้พวกในหุ้นสี่ร้อยตัวจำได้ไหมครับที่จะมีตัว template ให้เราดาวน์โหลดทุกๆเดือนนะครับตรงนี้นะครับพวกนี้ก็ใช้เป็นจุดซื้อจุดขายได้นะครับที่สำคัญที่ดีมากๆเลยนะครับนะที่ผมก็ใช้อยู่เป็นประจำในการหาแนวรับต้านต่างๆนะครับนะแต่ส่วนตัวก็อาจจะมีพวกค่า อี เอ็ม เอ เอส เอ็ม เอ บ้างนะครับนะก็อาจจะดูพวก อื่นๆบ้างเดี๋ยวผมจะมีหน้าจอ template นะครับแถมให้นะครับในหลังจบตรงนี้เสร็จผมจะดีไซน์ template ออกมาให้หนึ่งอันนะครับ เพื่อให้ใช้เพื่อให้พวกเราใช้ในการที่จะมอนิเตอร์หุ้นทำยังไงนะครับวิธีการที่เราจะเฝ้าหุ้นยังไงนะครับการเฝ้าหุ้นเมื่อกี้เนี่ยมันมีทั้งเราต้องทำ manual นะครับนะการมอนิเตอร์นะครับนะมันจะมีทั้งฝั่งที่เป็น manual นะครับ manual คือเราทำเองนะครับ นะแล้วก็บวกนะครับ บวกกับตัวที่เป็น auto ก็คือตัวที่ระบบระบบหรือ robot ทำให้นะครับนะซึ่งเมื่อกี้เนี่ยก็จะมีกลยุทธ์ต่างๆจำได้ไหมก็มี stop order ใช่ไหมครับ อ่าแล้วก็มีอะไรอะ trailing นะครับ trailing นะครับแล้วก็ blanket นะครับใช่ไหมครับ order นะครับนะอ่ะโอเค หลักๆเนี่ยก็จะมีอยู่ สาม กลยุทธ์หลักตรงนี้ที่เป็นในฝั่ง auto นะอ่าซึ่งเดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กันในตรงนี้ ส่วน manual ก็เดี๋ยวจะมีหน้าจอ template ให้ให้ช่วยในการเฝ้านะครับอ่าถามว่าทำไมยังต้องเป็น auto ทั้งหมดเลยไม่ได้ไหมคำตอบคือไม่ได้ เดี๋ยวจะบอกทำไมให้ทำไมถึงไม่ได้ทำไมต้องมี manual ด้วยนะครับนะเดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันตรงนี้แล้วกันนะอ่ะก็เริ่มต้นก่อนครับทุกคนครับ หลักการนะก่อนที่เราเราพอจะมีเครื่องไม้เครื่องมือที่เราเห็นอยู่แล้วว่าเรามีเครื่องไม้เครื่องมืออะไรบ้าง อันนี้ต้องไปใช้เพิ่มเติม สมมุติว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเราเนี่ยเข้าซื้อหุ้นแล้วนะครับนะหนึ่งตัวนะครับหนึ่งตัวด้วยเงื่อนไขอะไรก็ได้จะเป็น T-Indicator จะเป็นเงื่อนไขเส้นค่าเฉลี่ยตัดกันอะไรก็ได้นะสมมติคุณ entry หุ้นฝั่งนี้ไปการเล่นหุ้นเราจะเน้นในฝั่งขึ้นอย่างเดียวนะเราไม่เน้นในฝั่งลงนะครับนะสมมติคุณซื้อหุ้นตัวนี้ไปที่ราคา สิบ บาทนะครับนะกี่หุ้นก็ว่ากันไปนะครับนะอาจจะพันหุ้นหมื่นหุ้นอะไรก็ว่ากันไปนะครับ สมมติคุณซื้อไปแล้วล่ะสิบ บาทสำคัญสุดครับคุณต้องตั้งนะครับนะถ้าคุณจำเรื่องของการ take profit ระหว่างทางได้ผมเคยสอนเรื่องในตัวนี้ใน ที เอฟ อี เอ็กซ์ ไปแล้วใช่ไหมครับ ใช้หลักการนั้นนะครับในฝั่งหุ้นด้วยเหมือนกัน คุณควรต้องมี target นะครับในใจคุณว่าคุณต้องการกี่เปอร์เซ็นต์ในเป้าแรกนะครับในเป้าหมายแรกนะครับ อันนี้สำคัญมากนะต้องมีอยู่นะครับบางคนบอกอาจารย์ไปใช้แนวฟิบงฟิโบระหว่างทางได้ไหมหรือใช้คู่สมมาตรระหว่างระหว่างทางได้ไหมได้เหมือนกันนะแต่ถ้าเกิดคุณมีเวลาเฝ้าแต่ละตัวคุณก็สามารถออกแบบไปดูตรงนั้นได้ เช่นไปขายคู่สมมาตรแนวต้านด้านบนอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือไปขายตรงแนวฟิโบด้านบนหรือไปขายตรงเส้นค่าเฉลี่ยอะไรต่างๆ ที่ที่คุณถนัดอยู่เป็นประจำนะแต่โดยง่ายสุดนะครับเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ไม่ได้ขี้เหร่เกินไปนัก ผมจะบอกว่าเปอร์เซ็นต์ที่ที่น่าสนใจในการ take profit ขั้นแรกเนี่ยก็อยู่ประมาณสัก แปดถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับในตอนแรก ซึ่ง คุณ เลือกใช้ในค่าตรงนี้ระหว่างทางได้เลยนะครับละผมไม่อยากจะให้กำหนดตรงกันนะครับนะว่าว่า ว่าเราเนี่ยจะต้องมา take profit ที่ตำแหน่งเดียวกัน เช่นจะมา take ที่ แปดเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันมา take ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันมา take ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันผมไม่อยากจะไปกำหนดตรงนั้น อยากให้ทุกคนเลือกเอง และอย่างโดยส่วนตัวผมเองก็ปรับ adjust ตรงนี้อยู่ตลอดเวลาเหมือนกันที่ First ที พี ก็อยู่ขึ้นอยู่กับสภาพตลาดนะ ถ้าตลาดมันดีมากๆ bullish มากๆ ผมก็จะขยับ ตัว target ตรงนี้ขึ้นไป ถ้าตลาดมันไม่ work ผมก็ขยับลงมา ขยับลงมา คำถามคือผมจะรู้ได้ไงว่า work ไม่ work คำตอบคือ ก็ตอนที่คุณเทรดนั่นแหละ พอคุณเริ่มเทรดไปคุณรู้สึกว่าเฮ้ยการไปถึงตัวเลขที่เราตั้งเป้า first ที พี ไว้แต่ละครั้งเนี่ยมันไม่ถึง หรือมันเริ่มรู้สึกว่าหุ้นแต่ตัวที่เราเข้าไม้ไปเนี่ย เฮ้ยมันรู้สึกทำไมเข้าสามทีมันก็เริ่มไม่ถึงแล้ววะอะไรเงี้ยเราจะเลอะคนที่เป็นเทรดเดอร์จะรู้ตัวเองว่าเฮ้ยแสดงว่า first ที พี ของเราเนี่ยเริ่มมีปัญหาแล้ว เราต้องขยับปรับต่ำลงมา แล้วก็ตลาดก็น่าจะมีปัญหาด้วยเช่นเดียวกันในช่วงนั้นนะครับนะแต่ถ้าเกิดตลาดมันดีๆ อย่างในช่วงนี้นะครับนะเทรดยังไงนะไอ้ตรงเอ่อตรงเนี้ยมันไปได้อย่างไม่ยากเย็นนักนะครับนะประมาณสัก แปดถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นเราเราเลือกเลยนะครับคราวนี้ ประเด็นอยู่อย่างนี้ครับ พอเรา take profit ครั้งแรกที่ตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ สมมุติผมเอาเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันจะได้คำนวณง่ายๆนะครับนะแต่ว่าตรงนี้ทุกคนปรับเองนะครับ สมมติว่าผมตั้งไว้ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนะจะได้จะได้ตัวเลขกลมๆง่ายๆดีนะครับ ผมเลือกที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนะก็อันดับแรกก่อนเลยนะครับ ก็พอราคาขึ้นไปที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนะเราซื้อ สิบ บาทใช่ไหมครับนะขึ้นมานี้ก็ต้องเป็นราคา สิบเอ็ด บาทถูกไหมครับ พอราคาขยับขึ้นไป สิบเอ็ด บาทปุ๊บเนี่ยมันถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เป้าหมายแรกแล้วเนี่ยคุณก็สามารถที่จะปิดก่อนนะครับก็ take profit ก่อนเลยนะส่วนตัวผมจะ take ออกก่อนเลยครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนตัวเลยนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นแปลว่าอะไรครับถ้าคุณจำในเรื่องของการที่ ในเรื่องของการที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของของของหุ้นตัวนั้นนะเอ่อของหุ้นตัวนั้นนะครับ ถ้าคุณจำในหลักการที่ว่าถ้าคุณแบ่งขายออกระหว่างทางไปบ้างอ่ะคุณจะพบว่าคุณเนี่ยโอกาสที่คุณจะกลับมาขาดทุนเนี่ยจะเริ่มน้อยลงถูกไหมครับนั่นที่ผมสอนไปแล้วในเรื่องของ ที เอฟ เอ็กซ์ นะใช้หลักการนั้นเหมือนกันนะคราวนี้พอผมขยับ take profit ถึงเป้าแรกเสร็จปุ๊บสิ่งที่ผมจะทำต่อไปคืออะไรไหมครับผมจะเอาอีกครึ่งหนึ่งที่เหลือนะครับของ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตที่เหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของหุ้นตอนนั้นที่เหลือนะครับ ขยับขึ้นมา stop loss ขึ้นมาที่บริเวณจุด entry ที่ผมเข้าครับ จุด entry ที่ผมเข้านะครับนั่นหมายความว่า ถ้าเกิดผมขยับมาอย่างนี้แล้วหมายความว่าถ้าเกิดราคาเนี่ย โชคดีเป็นเทรนด์นะครับโชคดีเป็นเทรนด์ซึ่งเราก็ไม่รู้มันโชคดีไม่ดีนะผมต้องเข้าใจคุณต้องเข้าใจว่ามันเราไม่มีทางรู้ว่าจะไปไหนนะเพราะมันเป็นสิ่งที่คุณ control ไม่ได้นะคุณ control ได้เฉพาะตอนซื้อตอนแรกนะครับตอนเลือกหุ้นคุณ control ได้ตอนซื้อคุณ control ได้ตอนขายคุณ control ได้แต่ระหว่างทางเนี่ยคุณคุณไม่สามารถ control ได้เลยว่าราคาจะไปยังไงนึกออกไหมงั้นผมเลยบอกว่าถ้ามันโชคดีเอาแล้วกันอ่ามันไปต่อนะครับนะผมก็ยังโอเคครับตรงที่ว่าอันดับแรกเฮ้ยเราก็ยังได้ขายละ ครึ่งหนึ่งนะยังเหลืออีกตั้งครึ่งหนึ่งที่ไปได้ต่อนะครับผมก็ยัง happy อ่ะไปต่อผมก็จะ run trend ผมก็จะเอาไปเข้ากลยุทธ์ต่างๆให้มันเริ่มเฝ้าหุ้นละผมก็จะใช้วิธีการเฝ้าหุ้นต่างๆและไปใช้หลักการนี้หลักการนี้หลักการนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีใช้หลักการไหนนะครับนะผมก็ปล่อยให้มัน run ไปครับเราไม่ต้องไปสนใจมันละถือว่าเทรนด์นะติดละสำหรับผมถ้าถึง first ที พี นะผมก็ปล่อยละแต่ถ้าเกิดเราโชคไม่ดีบ้างครับ แล้วราคามันดันไหลลงมาที่ตำแหน่ง entry point ของเรานะครับนะก็แสดงว่าอะไรครับครึ่งแรกคุณจะได้ตังค์นะครับนะหมายความว่าไงครับคุณซื้อหุ้นไปเนี่ย ครึ่งแรกนะครับนะได้ตังค์ ได้ตังค์นะครับนะได้เงิน ครึ่งสองนะครับ เสมอตัว นะครับนะโอเคเพราะคุณมาลงมาขายที่จุด entry ใช่ไหมครับงั้นหลักๆรวมๆแล้วเหมาหลงโจ้งมาคุณก็ยังได้คงได้ตังค์อยู่ดีนะครับนะแต่ถ้าเกิดสมมุติว่ามันเป็นเทรนด์ติดแล้วไปเรื่อยๆแสดงว่าครึ่งสองเนี่ยก็มีโอกาสจะกำไรแล้วไม่ได้เสมอตัวละการจะขยับ Second ที พี เนี่ยอยู่ที่คุณเลยนะครับผมเองเนี่ย คือถ้าถึง First ที พี แล้วเนี่ยส่วนตัวเนี่ยผมถือว่าเฮ้ยเกมนี้เรา win ละเกมนี้เรา win แล้วโอกาสที่เราจะขาดทุนทั้งก้อนเนี่ยในหุ้นตัวเนี้ยไม่ไม่ไม่แทบจะไม่มีละนะครับเว้นแต่ว่าครึ่งครึ่งหลังเนี่ย gap down แบบ เวอร์มากเช่นคุณไปได้กำไรครึ่งแรก สิบเปอร์เซ็นต์ คุณไปได้กำไรครึ่งแรก สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าตอนอีกวันหนึ่งนะครับ gap down ลงมา ยี่สิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สมมุตินะเออหวังว่าคุณจะไม่เลือกหุ้นประมาณนั้นนะงั้นคุณต้องเลือกหุ้นให้ดีด้วยนะครับนะหลักการเลือกหุ้นเราสอนหมดแล้วนะครับวิธีการตัดเกรดหุ้นต่างๆไปดูเรื่องการเลือกหุ้นเนี่ยมีหมดละงั้นพอคุณได้ครึ่งแรกไป สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วถ้าเกิดครึ่งหลังมันไม่ gap down ลงมาทะลึ่งเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยโอกาสที่เกมนี้คุณจะแพ้เนี่ยก็จะเหลือน้อยลงไปแล้วนะครับนะ กำลังเรียนสนุกกันอยู่เลยใช่ไหมครับทุกคน อาจารย์ขอบอกว่าเนื้อหาที่คุณกำลังเรียนอยู่นี้นั้นนะครับเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งในอีกหลายๆเนื้อหาครับที่อาจารย์จะมาทยอยอัปเดตให้ทุกคนได้เรียนเรื่อยๆ ทั้งหมดนี้ฟรีครับเพียงแค่เปิดพอร์ตผ่านการแนะนำของอาจารย์จิมง่ายๆแค่นั้นเองครับนอกจากเนื้อหาการเรียนแล้วนะครับยังมี service ต่างๆให้ใช้งานฟรีอีกมากมายครับเช่นพวก alert message ต่างๆครับคอยเตือนภัยเวลาที่ตลาดดีหรือว่าตลาดแย่นะครับทั้งหมดนี้ก็ฟรีอีกเช่นกันครับมาเรียนรู้ไปพร้อมกันแบบยาวๆต่อเนื่องได้เลยครับอยากเรียนต่อใช่ไหมครับเพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ครับหรือพิมพ์คำว่า ดับเบิลยู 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 ดอท open account ดอท trade ไม่ยากเกินไปใช่ไหมครับอ้าวเข้าไปเรียนต่อได้แล้วครับผมพบกันนะครับสวัสดีครับ